ระบบไฟชาร์จจบไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นระบบจุดระเบิดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาจากขดลวด มัดไฟนะครับ รุ่นนี้จะเป็น AC CDI นะครับ จะเป็นคอยสตาร์ทแยก มีกลมๆสีดำๆอ่ะตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นมัดไฟทั่วไปในแบบรุ่นใหม่ๆ มันก็จะมีแยกกันนะครับ อ่ามีแยกกัน อันนี้สินะครับ เราจะเรียกกันว่ามัด มัดสตาร์ท คอยสตาร์ท ก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ สังเกตดูมันจะเป็นทุ่นสีดำนะครับ มันจะผลิตไฟ AC ออกมานะครับ นี่ สีดำคาดแดงนะครับ เส้นนี้มันจะมาเลี้ยงกล่องตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมาเส้น น้ำเงิน คาดเขียวๆอ่อนๆนี่ก็คือ pulser coil นะครับ ตัวนี้ส่ง สัญญาณรอบนะครับ ต่อมาขีเขียวก็กาวเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเส้นสีดำล้วนนี่นะครับ แล้วก็คาดขาวนะครับที่เล็บขีดนี่ ตัวนี้จะเป็นสายดับเครื่องนะครับ มันจะลากไปไหน มันจะลากไป ที่สวิตช์กุญแจนะครับ อ่า พอเวลาดับเครื่องปั๊บ หรือเราปิดสวิตช์ off ปั๊บเนี่ย เส้นสีดำคาดขาวเนี่ย มันจะมาต่อลงกาวกับเส้นสีเขียวนะครับทำให้ดับนะครับ อ่า อันนี้หลักการคร่าวๆนะครับ เมื่อเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เปิดสวิตช์ on ปุ๊บนะครับ ล้อแม่เหล็กมีการหมุนนะครับ ผลิตไฟออกมาที่เส้นดำแดงนี่นะครับ อ่า พอมีการหมุนปั๊บ มีสัญญาณ pulser coil นะครับ ก็เส้นนี้เข้ามา สี สีเขียวนี่ก็กาวก็ต้องต่อไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อครบวงจร กล่องไม่พัง ขดลวดชุดนี้ไม่พัง สายเสยอะไรไม่มีขาดปั๊บไฟมันจะออกมาเส้นนี้นะครับ ดำคาดเหลือง มันจะจะวิ่งมานี่นะ คอยจุดระเบิด แล้วก็ไฟออกมาเทียน คร่าวๆนะครับ อันนี้ระบบจุดระเบิดมัน